เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เขาลาวา นี่มันเขาไฟ
เขาไฟเหรอ
ใช่
เออใช่จริงๆครับซีซ่าเซนจับได้ยัง
ยัง
เฮ้ยพี่เซนพี่เซนมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวรอมัน warp นะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วนะครับกับ PaGazzy พี่เซนและก็น้องซีซ่าครับวันนี้ฮะจะพาทุกคนมาเล่นเกม Finding Animal กันอีกครั้งดีไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เขาสีม่วงอันสวยงามแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้เล่นกันนานเลยฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นจับสัตว์ให้ครบเลยแล้วเราก็จะมา rebirth เพื่อดูเขาครั้งนี้กันฮะว่าเราจะได้สีอะไรโอเคมา มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ป้าเช็คก่อนนะตอนนี้ป้าได้เก้าสิบตัวครับเริ่มต้นกันเลยครับตัวแรกเนี่ย ป้าเอาเป็นเอ่อเป็นตัวนี้แล้วกัน meerkat ฮะ วิ่งไป แล้วก็มีหลุมตรงนี้ ป้าจำได้เห็นไหมตัวแรกนี่อยู่ใกล้ๆเลยฮะ meerkat อยู่ตรงนี้นี่เอง ไป ตัวที่สองป้าขอเป็นค้างคาวก่อนแล้วกันนะฮะ ดูซิว่าป้าจะจำได้ไหม มาอุ้ยนี่วิ่งเร็วอยู่ตรงนี้ครับค้างคาวเนี่ยมันต้องอยู่ในถ้ำมืดฮะ มันต้องอยู่ในแมปนี้ คิดว่าที่ป้าจำไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะว่าป้าอายุเยอะด้วยแล้วเปล่าครับเด็ก
ผู้ปลายุเยอะด้วย
ๆอ้าวป้าอายุเยอะเหรอ
อืม
โอ้ป้าป้าอายุเยอะขนาดนั้นเลยเหรอซีต้า
อืม
มาค้างคาวเนี่ย ตรงนี้ครับทุกคน นี่ เห็นไหมค้างคาว
ป้าต้องดันกล่องมาก่อน
เอ้าอ๋อตรงนี้ครับต้องดันกล่องมาเข้าใจละปึ๊บ อ้าว อุ้ย <laughs> พี่เซนดันกล่องหนีปะ ชึบ กระโดดจับเลยปึ้งนี่ครับตัวที่สองได้ละ ยอดเยี่ยมครับ ส่วนตัวที่สามเหรอเอ่อป้าจะเลือกเป็นตัวไหนดีอุ๊ยขอขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ นี่ละกันครับลิงชิมแปนซีฮะอยู่ตรงนี้ป้าจำได้ถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
มาอุ้ยป้าเดินเกาะไปได้ไง อุ้ยอุ้ย skill ป้าใช้ได้นี่เว้ย
<laughs> ใช้ได้
ไม่น่าชมตัวเองนะครับเดินลงมาเฉยเลย ลิงชิมแปนซีมันก็ยากเหมือนเดิมนะบอกก่อน มันมันอยู่นู่นเลยครับ ไกลมากครับแล้วก็กระโดดผิดเนี่ยเราก็จะ
ตก
ใช่ครับเราก็จะต้องตกแล้วก็ต้องเริ่มใหม่แบบไกลไกลไกลแบบไกลมากๆครับ
แล้วหัวร้อนนะ
ใช่หัวร้อนสุดๆไปเลยครับนี่เราก็ต้องใช้ shortcut ครับเราฟ้ามาเริ่มตรงนี้เลยดีกว่าชึบนี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ ฟ้ากระโดดสูงเลยดีกว่า กระโดดขึ้นไปเลยชึบเป็นไงโส สปริงข้อเท้าของฟ้านี่ไม่ธรรมดานะกระโดดขึ้นชั้นสองมาเลยครับทุกคนปึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ปึ๊บ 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 นี่ใกล้ถึงแล้วครับอุ้ยมัน มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับหลังจากที่เราเล่นมาหลายรอบแล้วฮะ ตรงอุ้ย เริ่มใหม่หมดครับทุกคน <laughs> ดู นี่ครับพยายามจะโชว์ความ
แบบเท่
ความความช่ำชองฮะ แต่ที่ไหนได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ป้าลองอีกทีได้ไหม ป้าจะเล็งเอาตรงนี้กัน ปึ๊บ นี่ไง ป้าทำได้ โถ อันนี้ถือว่าเสียหน้าเลยไหมพี่เซน
ใช่
เนี่ย จะถึงอยู่แล้วอะทุกคน แล้วไป โอ้โห กระโดดพลาด แล้วก็ตกลงมาเฉยเลยครับ ตรงนี้ครับแนะนำครับ ตรงนี้เรากด เอ่อกระโดด
ว้าย
<laughs> พี่เซนตก ตรงนี้เรา เอ่อ กดให้เป็นวิ่งเร็วครับ แล้วก็โดดขึ้นไปเลยฮะ ชั้นสองแบบนี้ฮะ นี่ไง ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคน อย่าหาทำนะฮะ เนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ป้าขึ้นมาตรงนี้แล้วป้าก็เดินขึ้นใบไม้ไปครับ ตกเลยนะฮะ <laughs> เกมเขาทำหลอกไว้ครับ เราต้องเดินตามเนี่ยฮะ ตามกิ่งไม้สี สีน้ำตาลนี้ไปเนาะ เราถึงจะถึงฝั่งฝันได้ครับ คือ อุ้ยอุ้ย เอียง เกือบเลย เจ้าลิงชิมแปนซี ตัวนี้นี่คือตอน อี พี หนึ่งเนี่ยจำได้ไหม ซีซ่าบอกว่าใช้เวลาเป็นปีเลยใช่ไหมกว่าจะจับตัวนี้ได้อะ
ใช่
<laughs> จับยากมากครับ ซีซ่านี่ร้องไห้เลยนะฮะกว่าจะจับเจ้าลิงตัวนี้ได้ฮะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากถึงขั้นนั้นแล้วนะฮะ ทุกอย่างนี่ทำให้ง่ายขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนใช่ไหมเด็กๆ
ใช่
โอเค ฟ้าก็เก็บได้อีกหนึ่งตัวละ
มันก็เก็บได้หนึ่งตัว
ตัวต่อไปเนี่ย เอ่อ ตัวต่อไปเนี่ย ป้าขอเป็น เอ่อ เป็น Red Panda แล้วกันนะฮะ
ได้เล็ด
ใช่ เป็น Red Panda ถ้าใครยังไม่ได้ตัวนี้ก็ตามป้ามาได้เลยนะ ปึ๊บ นี่ Red Panda มันอยู่ตรงนี้ฮะ ชึบ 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 ก่อนที่จะเจอ Red Panda ครับ บนต้นไม้ต้นนี้ฮะ ป้าจำได้ว่ามันจะต้องมีหมีโคล่าด้วย
ใช่
ซึ่งหมีโคล่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไง พอแอบอยู่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ หมีโคล่าผู้น่ารัก ตาโตเชียว ชึบ ปึ๊บ นี่ลงมาตรงนี้ แล้วป้าก็ต้องกระโดดออบบี้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้องระวังนะพื้นมันเอียงครับทุกคน ปึ๊บ อันนี้ป้าขอกดวิ่งไกลดีกว่า มันดูไกลเหลือเกินนะทุกคน ปึ๊บ อุ้ย เกือบเลย ชึบ อุ้ย นี่ทำอะไรหมิ่นเหม่ตลอดเลยนะฮะ ฟ้าเนี่ย อุ้ย <laughs> เกือบตกทุกจังหวะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง นี่คือเจ้า Red Panda ครับ เรียบร้อยไปครับ แล้วก็ตัวต่อไป ป้าขอเป็น เอ่อ นี่ดีกว่าครับ ไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลฮะ มีใครยังไม่ได้บ้าง
หนูครับ
หนู
ไป ไปครับ เด็กๆ มาเจอกันที่โซนไดโนเสาร์ครับ
ครับผม
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเราก็พุ่งเหลาลงไปเลย ปุ้ม นี่ครับ อันนี้เราก็มีเทคนิคนะใช่ไหมจำได้ไหม
จำไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องดำน้ำครับไปให้สุด ขอบเลยนะฮะให้ให้สุดพื้นเลยครับทุกคน โอเคไหม
ครับ
เนี่ยครับแล้วเราก็เปลี่ยนมุมมองเป็น first person ครับ เราก็เอ่อคลำพื้นไปครับปึ๊บเนี่ยฮะเราก็คลำพื้นไป ปึ๊บนี่ครับนี่ไงแล้วเราก็ไล่พื้นมาเรื่อยๆครับเราก็จะเจอตัวเจ้า ไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้น้ำครับ ขออนุญาตกดวาร์ปมาเลยฮะ เพราะว่าทางออกนี่ก็ยากเหลือเกิน
ยากมาก
ตัวต่อไปเนี่ยป้ายังจะไปที่โซนไดโนเสาร์ต่อนะเพราะว่าป้าอยากจะจับเจ้าตัวเอ่อเทอราโนดอนฮะ เทอราโนดอนครับทุกคนเทอราโนดอนนี่อยู่บนโน้นเลยครับนี่ฮะมองไปข้างบนเนี่ยฮะ มันจะเป็นเอ่อ obby ที่เป็นแบบ ไกลๆฮะไกลมากเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ ชึบ นี่ครับป้าลงมาตรงด้านล่างครับแล้วก็เดินมาตรง ตรงขอบแบบนี้นะฮะชึบชึบเจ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  แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนจะมีประตูวาร์ปอยู่นะเราเดินชนกำแพงไปเลยครับ อุ้ย <laughs> เกือบเลยเทอราโนดอนฮะโน่นครับอยู่ตรงโน้นครับเห็นปีกอยู่ตรงนั้นไหม ชึบ ชึบชึบชึบนี่ฮะมาที่จุดพักก่อนครับ ก้อนเมฆเนี่ยฮะมันจะ หายไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเราต้อง อยู่บนนั้นได้ไม่นานนะฮะ ชึบ ชึบชึบโอ้ยมาถึงจุดพักแล้วฮะนี่ แล้วก็โดดขึ้นไปบนเจ้าตัว เทอราโนดอนเลยฮะโหเล่นกี่ครั้งก็ยากทุกครั้งเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค โอเคครับตัวต่อไปครับผม แล้วก็ตัวต่อไปที่ป้ายังไม่ได้นี่ก็คือเอ่อ
แก้ว
นกแก้วครับ ป้านกแก้วนี่ป้าก็รู้อยู่ตรงไหน
บนตึกไง
ใช่เพราะนกแก้วเนี่ย
เราไปแค่ตรงหน้าต่างก็พอแล้ว
ใช่ครับ มีอยู่ อี พี หนึ่งใช่ไหมที่เราที่เรากระโดดมาจากบนหลังคากันอะ
ใช่ ใช่
อืม
ที่ไหนได้ครับมันอยู่บนข้างหน้าต่างนี่เองครับทุกคน นี่แหละครับประสบการณ์เนี่ยทำให้เรารู้ว่า เราควรจะต้องเล่นยังไงถูกไหม
ใช
อืมใช่
แต่ถึงยังไงเกมนี้ก็ยังเป็นเกมโปรดของพวกเราทั้งสามคนถูก
่
ใช
ไหม
ใช่แล้ว
่
เนี่ยครับทุกคน <laughs> มันก็อยู่ตรงหน้าต่างนี่แหละ
เนี่ย
<laughs> ปึ๊บ ป้าก็จะทำการ กระโดดไปเลยชึบ นี่ครับ แครอทฮะ
ลาส
เย่แล้วตอนนี้ป้าก็ได้เก้าสิบเก้าตัวแล้วครับทุกคน
เย่
เย่
เย้
แล้วก็เหลือแค่สองตัวเท่านั้นครับที่เรายังไม่ได้กันก็คือเจ้าเมกาโลดอนแล้วก็แรปเตอร์ถูกไหม
ใช่
เอาละ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปจับเจ้าตัวแรปเตอร์ก่อนดีกว่าไหม
ครับผม
โอเคครับ
ไป
เนี่ย
เราต้องไปกดปุ่มตรงนี้ ทุกคนต้องมากดปุ่มตรงนี้ครับ
เราช่วยเขาก่อนไหม ช่วยเขาก่อน
ได้ครับเราเป็นผู้เล่นที่มีน้ำใจอยู่แล้วครับเราก็กดปุ่มช่วยเขาก่อนครับปึ๊บ
กระโดดด้วย
แล้วกระโดดด้วยเหรอ
ให้เขาออกมาแล้ว
นี่เขาเข้าไปแล้ว ปึ๊บอ่ะ
เปิด
ตามพี่เซน ไปพี่เซน
ให้ไปหนูเลยอ่ะพร้อม
นี่ครับพี่เต้นเข้าไปเก็บมาละ ไปซีซ่าครับ ซีซ่าเข้าไปเก็บเรียบร้อยครับเอ้ย เราขังซีซ่าไว้ในนี้ดีไหม
ทำไม
หรือว่าจะได้เก็บอ่ะ
เอาโอเคโอเคโอเคมาเอาน้องออกมา
เอาไป สองสาม
ชึบ ปลาเข้ามาครับแล้วก็เก็บเจ้าตัวแรปเตอร์ครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ นี่ครับเรามาเช็คกันก่อนหนึ่งร้อยตัวแล้วครับทุกคน
โย
โอ้
ตัวสุดท้ายครับ
โย่ ไม่เคยได้
คือเมกาโลดอนครับระดับ insane เลยนะฮะ
โอ
โอ้โห
โอ้เคเดี๋ยวเรามารอเวลาเจ้าตัวเมกาโลดอนกันแล้วกันฮะเอาละครับตอนนี้เมกาโลดอนฮะ เขาดาวครับเหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคเดิมใช่ไหมเด็ก
ใช่ครับ
ใช่
ๆเดี๋ยวเราจะทำการนี่ครับมายืนอยู่บน หลังเจ้าปลาวาฬเพชฌฆาตนี้นะฮะ แล้วก็รอเวลาใช่ไหม
ใช่
ที่เมกาโลดอนจะขึ้นมาครับ มาร่วมลุ้นกันครับดูซิว่าเราจะจับเจ้าเมกาโลดอนนี้ได้ไหม เอาละทุกคนจะใช้เทคนิคเดิมนะครับ ต้องใจเย็นครับสำหรับ การจับเจ้า เมกาโลดอนสัตว์ตัวสุดท้ายครับ ปึ้ม นี่ แล้วท้องทะเลก็กลายเป็นสีแดงอีกครั้งครับ
สีเลือด
สีเลือดเหรอ เรายังใจเย็นอยู่ครับเอ้ยทุกคนก็ใจเย็นนะ
เขาไม่ใจเย็นเลยอะ
เอามีคนกระโดดลงไปแล้วครับคนหนึ่งนี่ไงมาแล้วชึบ บิงป๋าจับได้แล้วครับนี่ป๋ายืนอยู่บนเจ้าเมกาโลดอนเลย
ได้อะป้า
โมก็จับได้แล้ว
จะไม่ได้ป้า
เซนจับได้ยัง
ยัง
เฮ้ย พี่เซนพี่เซนพี่เซนมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวรอมัน warp ไหม
ฮะ
อ๋อนี่ป๋าไปจับมาแล้วมันจะ warp ขึ้นมาบนบ่อครับมันจะขึ้นมาอีกไหม
นี่ไงได้แล้ว
ได้ยังครับ
ได้แล้ว
โอ้ยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้เขาสีอะไรพร้อมไหมทุกคน
เอาละครับ
เอาละ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามสี่ ว้าวเขาลาวาจริงๆด้วยครับ
เขาลาวาที่ ว้าว
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เขาลาวานี่มันเขาไฟ
เขาไฟเหรอ
ใช่
เออใช่จริงๆครับซีซ่าเพราะว่านี่ครับเป็นเพลิงเป็นเหมือนไฟไหม้บนหัวเราอยู่นะ <laughs> โอ้ยแล้วไฟมันไม่มันไม่ดับด้วยครับใช่ปะเนี่ย
อืม
ใช่ปะ
ใช่
ไฟไม่ดับครับเดี๋ยวเราลองว่ายน้ำสิ
แบบ
อยู่ในน้ำไฟ
ว่ายน้ำไฟก็ติด
ไฟไฟก็ไฟก็ไม่ยอมดับนะครับทุกคน
โอ้โหโคตรเจ๋ง
ไหนดูสิ ไหนดูดิ ดูดิ
เขาเรียกว่าไฟ
โอ้ยไฟไหม้หัว นี่ครับ ไฟมันไม่ยอมดับจริงๆนะครับเนี่ย
พยายามวิ่งพยายามวิ่ง
โอ้ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนในวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บายบา
บายบา
ย
ย
โอ้เราได้เขาไฟแล้วฮะ